สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแอ๊ดดี้จุดเริ่มต้นของการเป็นนายตัวเองครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูการปลูกพริกไทยนะครับ หลังจากนะครับที่ผมได้ขุดโคกหนองนาไปเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาลงพริกไทยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าการปลูก ทำยังไงบ้างนะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับก็แกะถุงดำออกก่อนนะครับ นี่ครับผม แล้วก็วาง ต้นพริกไทยนะครับลงไปเลยนะครับ แนะนำนะครับให้ปลูกตรงบริเวณ ที่มี ต้นไม้นะครับพื้นที่ร่มๆนะครับเพราะว่าพริกไทยนะครับชอบ เหมือนกับ ถ้าเกิดว่าปลูกใหม่ๆนะครับอยากให้มีพี่เลี้ยงนะครับ พืชตระกูลเดียวคล้ายๆพลูนะครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เอาดินใบไม้นะครับ ตัวนี้ เป็นดินใบไม้นะครับที่ผมได้ทำ นะครับตอนนี้ก็เป็น ดินใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เทลงไปเลยนะครับ เราไม่จำเป็นนะครับต้องขุดนะครับขุดหลุมฝังนะครับเพราะว่า ปลูกแบบนี้นะครับ ต้นไม้นะครับจะเจริญนะ เติบโตได้ดีนะครับ ราก ต้นพริกไทยนะครับจะหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราก็ปลูกพริกไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว สักประมาณอีกสัก2 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ต้นพริกไทยนะครับเติบโตไป ขนาดไหนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำคลิปเกษตร ใหม่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ